สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาว มื้อนี้น้องตูนก็มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหัวข้อว่า ห้าเหตุผลที่สาวลาวมักเบิ่งละครไทยเนาะจ้า เบิ่งละครไทยนี่เบิ่งแต่ละครหยังแหน่ตั้งแต่คราวตะกี้เนาะจ้าที่เบิ่งเนาะจ้าน้องตูนจะเว้าถึงละครเรื่องเก่าๆที่เคยเบิ่งมาแล้วม่วนแล้วก็ติดใจมาฮอดปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปรับฟังกันฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้า เดี๋ยวเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิลืมหัวข้อเนาะจ้า หนึ่งละครไทยเนาะจ้าเนาะที่น้องตูนเอ่อ เบิ่งแล้วก็ติดใจตลอดเนาะจ้าถือค่ายจากพ่อแม่ก็บ่ฟังเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่า ละคร โกจ้าปานาโกโกจ้าปานาโกนี่น้องตูนบ่รู้หรอกจ้าว่าไผเป็นคนดินเนาะจ้าแต่ก็จำชื่อนางเอกพระเอกไล่ว่าเป็นไผเนาะจ้าเนาะแต่ว่า อ่าให้เอ่ยนามเอ่ยชื่อนี่น้องตูนขอยกเว้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ถามว่าม่วนบ่ม่วนจ้ะพี่น้องแล้วน้องตูนติดใจดีโกโกจ้าปานาโกเนาะพี่น้องเนาะ มักทั้งพระเอกมักทั้งนางเอกแต่ก็มักทุกละครที่แสดงมัก ทุกคนที่แสดงละครในโกจ้าปานาโกเนาะจ้ะดินม่วนทุกคนเนาะจ้ะแสดงออกมาดีแล้วก็ละครไทยอันนี้ก็เป็นละครที่ เอ่อประเทศเพื่อนบ้านที่นิยมเบิ่งนิยมชมชอบมักเบิ่งแล้วก็มัก ฟังกันเนาะพี่น้อง ละครที่น้องตูนมักเบิ่งเนาะจ้ะละครเรื่องแรกเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องตูนนำเสนอออกไปเนาะจ้ะก็คือโกจ้าป่านาโกเนาะจ้ะน้องตูนมักทุกคนที่แสดงละครโกจ้าป่านาโกม่วนถึงใจดีละครสมัยก่อนเนาะจ้ะ จะเป็นอ่าละครจะบ่คือซุมื้อนี้เนาะจ้ะซุมื้อนี้จะบ่ค่อยมีละครบู๊เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นแต่ละครความฮัก อย่างหลายมีตั้งแต่ละครความรักเนาะจ้ะเนาะที่น้องตูน เคยเบิ่งมาในตอนนี้เนาะจ้ะ เหตุผลที่สองเนาะจ้ะละคร เอ่อฮู้บ่พี่น้องจ้ะละครปานางเสือปานางเสือนี่เฮ็ดให้น้องตูน ถูกแม่ตีมาเลยเด้พี่น้องจ้ะ สิฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องครึมๆทุกคนก็แล่นไปเบิ่ง ปานางเสือเลยพี่น้องจ้ะปานางเสือนี่สิเป็นที่หนังอีหยังที่แบบว่าบู๊แล้วก็เป็นหนังที่ม่วน มันดึงดูดทุกคนบ่ว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาว หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเนาะจ้ะที่มาเบิ่งเนาะจ้ะน้องตูนบ่ขอเอ่ยเนาะจ้ะเหลือว่าน้องตูนเอ่ยผิดมาโอ้ยประเทศนี่เขาบ่เบิ่งดอกละครไทยเนาะจ้ะเนาะน้องตูนขอเอ่ยแต่ประเทศบ้านน้องตูนเนาะจ้ะหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะที่มักเบิ่งนางปานางเสือสมัยก่อนเนาะจ้ะจะมีภาคหนึ่งภาคสองเนาะจ้ะเนาะ ป่านางเสือเนาะจ้ะ สิดินตอนเดึกกลางคืนแล้วก็ดินตอนหัวค่ำเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนั้นป่านางเสือนี่ เป็นหนังที่โด่งดังที่สุดในประเทศลาวแล้วก็เฮ็ดให้คนในประเทศลาวเฮานี่ แบบว่า ลืมกินข้าวกินน้ำได้ย้อนหนังเนาะพี่น้องเนาะ น้องตูนสิบอกว่า สมัยก่อนน้องตูนเนี่ยบ่มีโทรทัศน์เนาะจ้ะหรือว่าบ่มีทีวีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะกลับไปขอเบิ่งนำคนอื่นเขาป่านางเสือรอบเลิกเนาะพี่น้องเนาะรอบเลิกเนี่ยน้องตูนเนี่ยไปขอเบิ่งแล้วบัดขากลับเนี่ยบ่กล้ากลับเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพื่อนน้องตูนกับคนที่เพิ่นมีโทรทัศน์เนี่ยเพิ่นอยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็กว่าหนังสิดินแล้วก็อยู่ที่สี่ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะสี่ทุ่มครึ่ง นี่ไผอดนอนได้ก็ได้เบิ่งไผอดนอนบ่ได้ก็บ่ได้เบิ่งใน นางป่านางเสือเนาะจ้ะ น้องตูนสิบอกว่าป่านางเสือไผเนาะเป็นคนแสดงเนาะอ่าก็จำบ่ได้เนาะจ้ะว่าไผเป็นคนแสดงแต่ก็รู้ว่าละครป่านางเสือเป็นละครที่น้องตูนมักที่สุดมักมักที่สุดมักได้เนาะพี่น้องมักแฮงบอกง่ายๆจ้ะย้อนว่าชูมือนี่น้องตูนบ่มักบ่ละครน้องตูนก็มักมักทุกละครเนาะจ้ะแต่น้องตูนจะบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าส่วนหลายเนี่ยในทุกวันนี้เนาะจ้ะในปัจจุบันตอนนี้นะ อ่าละครเนี่ยจะเป็นละครเกี่ยวกับความฮักเนาะจ้ะเนาะนะ ไห้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ดีกันกับพระเอกนางเอกก็ดีกันจังซี่นะจ๊ะ จูบกันไปจูบมาโอ้ยหูบ่ว่าคนเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่อิจฉาเลยพี่น้องจ้ะ บ่แม่นหยังเด้ที่บ่เบิ่งบ่แม่นย้อนหยังเลยพี่น้องจ๋าคนเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่อิจฉาละครแหมอยากเป็นนางเอกบ้างเนาะพี่น้องเนาะอยากถืออยากถือบ้าง อันนี้เนาะจ้ะก็เพื่อความสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ให้ เอฟ ซี ทุกคนเครียดเนาะจ้ะ ละครที่สามเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าเหตุผลที่น้องตูนมักเนาะจ้ะเนาะก็มีอยู่ห้าเหตุผลนี่แหละพี่น้องจ้ะที่จริงน้องตูนก็มักทุกโตเลยจ้ะละครเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นสิมีแค่นี้เนาะจ้ะมักทุกละครเนาะจ้ะเด้อ ละครอังกอร์จ้ะละครอังกอร์นี่เฮ็ดให้น้องตูนเป็นบาปไปแต่เทื่อนึงย้อนหยังพี่น้องจ้ะโอ้ยว่าแต่อังกอร์เขาไอ้เมื่อก่อนหนังละครอังกอร์เนี่ยเพิ่นสิดินตอนหัวค่ำแต่เพิ่นก็สิเปลี่ยนไปเป็นเด็ก เนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ว่าแต่อังกอร์ได้ยินเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้าถึงจ้ะบ่ได้กินข้าวแลงแล่นเลยจับเกิบไหลแล่นเลยแหละพี่น้องจ้ะย้อนหยังบ่มักแฮงบ่ให้เอ่อผิดพลาดแม้ตั้งแต่ฉากหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปนั่งไปนั่งเบิ่งหนังน่ะพี่น้องจ้ะไปขอเบิ่งเฮือนเขาคนหลายหลายเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเฮาบ่ค่อยนิยมซื้อโทรทัศน์กันแต่ก็มีเงินเด้พี่น้องจ้ะแต่ว่าเขาบ่ค่อยซื้อกันก็ย้อนความประหยัดย้อนย้อนความว่าความลำบากแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะคนที่เพิ่นมีเนี่ยก็คือว่าเพิ่นเป็นคนที่รวยที่สุดแล้วในสมัยก่อนนั้นเนาะจ้ะ ที่นี่ น้องตูนน่ะกลับไปนั่งอยู่ข้างหลังเขาเนาะจ้ะแล้วคนที่นั่งเบิ่งหนังอังกอร์นี่เพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นเป็นคนสูงโตใหญ่จังซี่นะพี่น้องจ้ะ บัดเวลาหนังเขาหูบ่พี่น้องจ้ะน้องตูนก็ยืนจังซี่ล่ะพี่น้องจ้ะยืนเบิ่งยืนเพิ่นก็สูงนะพี่น้องจ้ะเอียงนำหนังเนาะอินนำหนังบอกง่ายๆจ้ะเนาะคนเบิ่งนำกันนี่ก็อยากหายดูพี่น้องจ้ะไผสิบ่อยากหายเนาะจ้ะหนังกำลังฮิตกำลังมันกำลังม่วนแม่หนังอังกอร์เนาะจ้ะ เป็นหนังที่โด่งดังอีกระดับหนึ่งหนังอังกอร์เนี่ยเท่าๆกันกับเลยกับหนังปลานางเสือเนาะพี่น้องเนาะที่คนลาวนิยมซุ่มสอบกันเบิ่งน้องตูนขอถามแหน่ว่ามีคนลาวคนไหลบ่มักเบิ่งในหนังอังกอร์กับหนังปลานางเสือบ่มีน้องตูนบอกเลยว่าเบิ่งทุกคนเบิ่งทุกช็อตบ่ว่า อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี เท่าไรก็ตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนังนี่มันดินกินใจอินใจอีหลีเนาะพี่น้องจ้ะมักแห้งเนาะจ้ะเนาะ ที่มักเนี่ยบ่แม่นว่ามักแค่นางเอกพระเอกเนาะจ้ะเนาะหรือว่ามักตะโกงหรือมามักอ่าตัวละครทุกๆคนเนาะจ้ะก็มักหมายถึงคนทั้งกองเนาะจ้ะเนาะที่ถ่ายทอดละคร ไทยเฮาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเกิดมาน้องตูนเองก็รู้ว่ามันเป็นละครไทยจากที่ว่าเมื่อก่อนเนาะจ้ะเฮาเบิ่งอยู่ละครน่ะจ้ะในละครในโทรทัศน์นี่พี่น้องจ้ะแต่ว่าโตของน้องตูนเองตัวน้องตูนเองเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นละครไทยเนาะพี่น้องเนาะฮู้คิดฮู้ว่าแต่เป็นละครของคนต่างชาติเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเป็นของไทยหรือเป็นของอ่าจังหวัดไหลหรือว่าเป็นของประเทศไหลแค่นั้นเองเนาะพี่น้องหลังจากน้องตูนใหญ่มาน้องตูนก็ศึกษาเรื่อยๆก็น้องตูนก็รู้ว่าโอ้ละครอันนี้มันเป็นละครไทยละครเวียดก็คือเวียดละครฝรั่งก็คือฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้น้องตูนว่าอันที่สามนะจ๊ะ น้องตูนแต่เขียนไว้พี่น้องจ๋าจะบ่ลืมละครอ่าละครตัวที่สี่เนาะจ้ะ ละคร ธิลาวานอนน้องตูนติดใจธิลาวานอนมองไหลพี่น้องจ๋าติดใจตัวนางเอกเป็นลิงเนาะจ้ะแล้วก็ตอนที่เอิ้นหาเมเนาะจ้ะเข้าใจความรู้สึกถ้าว่าแบบว่าถ้าเฮาไม่ ละครดินน่ะมันดินคล้ายๆเรื่องจริงถ้าเรื่องจริงเฮาเป็นคือตัวละครคือว่าถ้ามีคนมาพักๆลูกเฮาไปน่ะ เฮานั้นเฮานี่เป็นคนนะจ๊ะเฮาก็ยังเอิ้นเฮายังไห้นำลูกแล้วนับภาษาหยังเป็นลิงเพิ่นถึงเพิ่นสิเป็นแม่ แม่ลิงเนาะจ๊ะเพิ่นมีลูกเพิ่นก็ต้องฮักลูกเพิ่นเนาะจ๊ะตัวนี้แหละตัวน้องตูนมักขาดใจเด้อก็คือว่าละครธิดาวานอนเนาะพี่น้องเนาะทีมเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งย้อนหลังจะผ่านไปจักปีกลับมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจะผ่านไปสิบ สิบปีน้องตูนก็ย้อนหลังกลับมาเบิ่งคืนเนาะพี่น้องเนาะในละครตัวนี้เนาะจ๊ะแล้วละครสุดท้ายออกแนวแบบว่าความฮักหรือว่า อ่าโหดๆนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะจ้ะคือว่า ผักบงกุ้งนางผักบงกุ้งนางนี่น้องตูนเบิ่งเบิ่งเลยพี่น้องจ้ะถึงว่าละครจะดินไปหลายปีแล้ว แต่ว่าน้องตูนนั่นก็บ่เคยลืมในตัวละคร ถ้าว่าน้องตูนบ่ค่อยอยากนิยายออกมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่า อ่านิยายผิดนิยายถูกเนาะจ้ะอันบอกเอาแค่ว่าเนี่ยอ่าอาจจะบ่เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าอ่าทั้งน้ำทั้งเนื้อเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะผสมกันการที่น้องตูนเว้าเนาะจ้ะนี่แหละที่มักมักทั้งนางเอกทั้งสองคนเนาะจ้ะเมื่อก่อนเนี่ยคนลาวเฮาเนี่ยนิยมเบิ่งหยังพี่น้องจ๋าฮู้บ่ละครฝาแฝดเอื้อยและก็แฝดน้องเนาะพี่น้องเนาะที่คนลาวเฮานิยมเบิ่งเนาะจ้ะในเมื่อก่อนเลยจ้ะเบิ่งเบิ่งสิเป็นอ่าอีหยังละครสีดาแดงอีหยังจังซี่เนาะ อ่าบ้านสีดาแดงนะพี่น้องจ๋าขอแค่ว่าเป็นละครฝาแฝดเนี่ยก็มักเบิ่งเลยพี่น้องจ๋าบ่แม่นบ่มักมักขาดใจแต่ว่าในเมื่อก่อนนี่ละครเนี่ยเพิ่นสิบ่ค่อยถ่ายทอดออกมาหลายคือในปัจจุบัน เมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นสิดินหนังอย่างเส้นเนาะหนังอังกอร์แบบนี้พี่น้องจ๋าดินเดึกดินตอนดึกกลางคืนน่ะเพิ่นจะเอามาดินตอนหัวค่ำอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ ทุกอย่างเนาะจ้ะเพิ่นสิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะแต่ว่าในปัจจุบันนี่ละครไทยละครไทยเฮาเนี่ยมันหลายแล้วก็ตัวเลือกก็หลายเนาะพี่น้องเนาะการเพราะฉะนั้นแต่ว่าละครไทยเฮาเนี่ยบ่ค่อยมีละครที่แบบว่าดินและบูคือสมัยก่อนเนาะจ้ะส่วนหลายจะออกแนวโน้มแบบว่าเป็นความฮักน่าสงสารอีหยังแบบนี้เนาะจ้ะเนาะที่น้องตูนสัมผัสได้ว่าเบิ่งมาในปัจจุบันเนาะจ้ะนี่แหละที่น้องตูนมักที่สุดในหาเหตุผลที่มักละครถึกใจแห้งก็คือนางเสืออังกอร์เนาะพี่น้องเนาะล่องๆมากก็ถึกใจอยู่แต่กะยังบ่ค่อยปานไหลเนาะจ้ะน้องตูนเป็นคนที่มักเฮ็ดอ่าเบิ่งหนังที่แบบว่าท้าทายหรือว่า อืมบูอย่างเดียวนะพี่น้องจ้ะม่วนๆนี่เลยพี่น้องจ้ะข้าวน้องตูนเบิ่งหนัง อ่า ปาอ่าปานางเสือเนาะพี่น้องเนาะ น้องตูนสิเว้าสู่ฟังมีเทื่อนึงที่ปานางเสือดินกลางคืนแล้วดินนานี่แหละพี่น้องจ้านาดำนาเกี่ยวข้าวแต่ว่าลุงคนลุงของน้องตูนนะจ๊ะเพิ่นมีโทรทัศน์อยู่เครื่องนึงโทรทัศน์จอน้อยน้อยประมาณนี่แหละพี่น้องจ้าแต่ว่าเป็นจอดำเนาะจ้ะแล้วการที่เฮาใส่แผงดึงสัญญาณเฮาก็สิใส่แผงไม้ไม้ไผ่เนาะจ้ะแล้วก็ผูกติดกับแผงไม้ไผ่ ผู้ถือก็ถือเนาะจ้ะพอเป็นหยังจังถือในเมื่อเฮาขุดหลุมฝังแล้วกับไม้ไผ่เนาะจ้ะแต่ว่าลมมันแห้งพี่น้องจ้ามันก็ส่ายและเฮ็ดให้สัญญาณขาดฟ้าก็ฮ้องฝนก็ตกย่านก็ย่านพี่น้องจ้าแต่สุดท้ายบ่มีไผถิ่มหนัง ปานางเสือเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจนจบเลยเลยพี่น้องจ้าบ่มีไผย่านเลยเนาะจ้า ที่จริงนะย่านจนแบบหัวหดไปแล้วคือน้องตูนนี่จนถือรองเท้าอะไรแล้วพี่น้องจ้าเตรียมสิแล่นหนีเนาะจ้าแต่กระสู้เพื่อว่าอยากได้เงิน เพื่อกระสู้เพราะว่า อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นหนังที่เฮามักนะก็เป็นหนังที่ม่วน แล้วในปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องเนาะน้องตูนเองก็เป็นคนมักไปย้อนหลังเบิ่งละครเรื่องเก่าๆเนาะจ้ะน้องตูนเป็นคนมักเบิ่งละครเก่าหมอลำเรื่องเก่าตลกเก่าอีหยังแบบนี้เบิ่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะคลิปนี้น้องตูนจะขอจบเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยนะจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนหลายๆขอให้ทุกครูทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า